ในไม่ช้า ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
วันนี้มาจากคสช
สวัสดีครับคสชนี่ย่อมาจากอะไรมา
นะ คสช
อ่าย่อจากอะไร
อ่าวันนี้คืนเสรีภาพให้ช่างไทย
จะบ้ามากคืนทำบ้าอะไรช้างไทยคืนคืนความสนุกให้ประชาชนพวกเรามาสร้างความสนุกให้ประชาชน
อ่าคืนคืนสนุกให้ประชาชน
อ่า อ่าอ่าอ่า
อ่าวันนี้อาม่าจะมาแถลง เรื่องของเจ้าจตุ
แถลง แถลงแถลงบ้าเลย
ก็นี่แถก็เองลงแถนี่หว่า
เอาไหน
ก็เองลงแถนี่ไม่ใช่แถแถลงนี่
อ๋อ โอ้ยมุกแถลง
เองลงแถนี่
เออรู้แล้วก็แถลงแถลง
เออ
เออมันแถลงที่ไหนล่ะอาม่าครับแล้ววันนี้จะมาแถลงเรื่องอะไรครับเนี่ย
เรื่องของจตุรงค์
ครับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
นะ
เออครับแป๊บนึงนะครับเรื่องจตุรงค์เรื่อง เฮ้ยขอแถลงก่อนจะปาเฮียอะไรตอนนี้ล่ะครับไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อครับเดี๋ยวขอแถลงก่อนแป๊บเดียวเออเออไปซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อแป๊บนึง
ไปซื้อก่อนไปซื้อ
ไปซื้อก่อนที่ไหนแถลงก่อนเลย
เอา
เออเดี๋ยวก่อนเรื่องสองอาม่าแล้วอย่างวันนี้จะมาแถลงเรื่องอะไรรถขายปลาไปแล้วพูดได้เลยพูดกับกล้องได้เลย
วันนี้จะมาแถลงข่าวของจตุรงค์
อ๋อเรื่องพี่ลง
อาม่าไม่ถือโทษเขาเขาเป็นหลานอาม่านะขอให้ ประชาชนนะ
ก็คือเล่นด้วยความรักหรือเปล่า
คือ เล่นด้วยความรักความสนุก
ครับก็อยากให้เข้าใจกัน
นะ อาม่า ไม่ถือสาจตุรงค์เขา
ใครก็ไม่ถือเพราะว่าให้แยกให้ออกใช่ไหมว่ามันเป็นเรื่องความสนุกเป็นมุกกับเรื่องจริงคนละเรื่องกัน
ขอให้ประชาชนเข้าใจว่าเขาเป็นหลานอาม่าอาม่าไม่ถือสาเขา
อ่า อ่า อ่า